สวัสดีครับอ่าขอทราบชื่อนามสกุลอายุแล้วก็อ่าอาชีพครับ
ครับก็ สำหรับผมนะครับชื่อนายสมพงษ์ศรีขวัญเมือง นะครับอายุ สามสิบ ปีครับ ปัจจุบันก็รับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีครับ
อ่า คำถามนะครับ อะไรคือปัญหาหรืออุปสรรคที่อ่าพบเมื่อต้องร่วมอยู่กับคนต่างวัยทั้งที่บ้านและที่ทำงานครับ
ปัญหาที่พบนะครับสำหรับคนต่างวัยนะครับในการทำงานสำหรับที่บ้านแล้วก็ที่สถานที่ทำงานนะครับก็สำหรับตัว ผมเองนะครับไม่ค่อยพบแต่ถ้ามองปัญหาจริงๆนะที่ พบเจอบ้างก็คือในเรื่องของทัศนทัศนคติในการทำงานหรือการอยู่ร่วมกันนะครับแน่นอนครับว่าคนต่างวัย นะในคนที่อายุเยอะกว่าหรืออายุน้อยกว่านะครับ ต่างเจนกันก็คืออาจจะมี ทัศนคติหรือความคิดที่ไม่ตรงกันนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างกับการทำงานนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับว่าการปรับตัวเข้าหากันนะครับการเรียนรู้การยอมรับในตัวเองแล้วก็ยอมรับในตัวบุคคลที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ
ครับ คำถามที่สองนะครับ อ่า มีวิธีปรับตัวหรือปรับแก้ความขัดแย้งระหว่าง วัยอย่างไรครับ
ปัญหาในวิธีในการ แก้ปัญหาในการขัดแย้งนะครับใน ในเรื่องของวัยก็คือ เอ่อเน้นในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็การทำงานร่วมกันเนี่ยก็ควรที่จะมีปัญหาอะไรก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุยหรือลงมือทำนะครับค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดทีละเปราะนะครับเพื่อการทำงานเอ่อซึ่งผมมองว่าในการทำงานเนี่ยทุกคนเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับการที่เป็นมืออาชีพเนี่ยคือการที่เราจะต้องทำงานแล้วมันเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้นะครับด้วยการพูดคุยหรือ ใช้กระบวนการต่างๆที่ที่เราอยู่ร่วมกันในสถานที่ทำงานเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนั้นครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเด็กหญิงนลินทร์ทองคำใสค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสามค่ะ
ครับอ่าพี่จะถามว่า น้องต้องการให้ผู้ใหญ่หรือครอบครัวเข้าใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับ วัยของเรา
เรื่องเกี่ยวกับ ความฝันของหนูอะค่ะ คือตัวหนูอะอยากเป็นนักดนตรีแล้ว ครอบครัวหนูก็เขาก็สนับสนุนให้หนูเป็นนักดนตรีด้วยค่ะ โดยที่หนูเล่นดนตรีเกี่ยวกับเด็กวงโย
อ่า
ที่เพิ่งไปลงงานเมื่อวันที่ยี่สิบสามมาเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่มังกรสวรรค์เขาก็รับได้ในสิ่งที่หนูเป็น
ครับ
เขาเลยสนับสนุนหนูในการที่หนูจะเล่นอันนี้แล้วพอแบบหนูโตขึ้นไปอ่ะ หนูก็ว่า ถ้าหนูเรียนได้เกรดประมาณแบบ ประมาณแบบสองจุดสามหรือสามจุดประมาณเท่าไหร่ก็ได้อะค่ะ
ครับ
ก็ถ้ามัน ไหวก็จะไปลองเรียนแบบพวกสายวิทย์คณิตไม่ก็สายศิลป์ภาษาดู
อืม
ก็เลยว่าจะลองดูแต่ถ้า ถ้าว่าการที่จะเรียนดนตรีอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าการที่หนูเรียนดนตรี มันสามารถทำให้หนูต่อยอดอะไรได้บ้างแต่ ก็ในลองก็ลองคิดดูว่าหนูก็คิดคิดดูว่าไอ้นี่ว่าหนูก็อยากลองเป็นหมอดู
อืมครับ อ่าคำถามที่สองนะครับ อ่าแบบน้องคิดว่าอะไรช่วยให้การอยู่ร่วมกันในครอบครัวหรือโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปอย่างราบรื่น
การอยู่ในแบบนี้เหรอคะก็คือ แค่ตื่นเช้ามาเห็นคนในครอบครัวมีความสุขหนูก็ภูมิใจแล้ว เขายิ้มให้หนูรู้สึกว่า ชีวิตนี้หนูก็แค่มาโรงเรียนมาเรียนให้มันมีความสุข ทำเกรดให้ดีเรียนให้เก่ง ทำในสิ่งที่ชอบให้ดีที่สุดก็แค่เนี้ยค่ะ
ครับขอบคุณครับ